เบิ่งครับพี่น้อง ล่าหนูมื้อนี้ครับผม อุ้ย ผลงานครับผม หนูเป็นหนูครับพี่น้อง หนูตัวใหญ่ๆ ครับผม อุ้ย คักหลายครับผม คักคักคักพี่น้อง เบิ่งครับผม หนูมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวงามๆ ครับผม ล่าหนูนาครับพี่น้อง มื้อนี้มาล่าหนูนานำบ่าวโซนเด้อครับผม มื้อนี้เบิ่งครับผม ผลงานครับผม ตอนนี้ก็เผาแล้วนะครับผม หรือลนแล้วนะครับผม ล่าหนูนาครับผม หมานหมานหมานครับพี่น้อง หนูนามีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับผม หมานคักหมานแน่ครับมื้อนี้ คักหลายคักหลายครับผม มื้อ คักคักคักครับผม
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอามาดักหนูครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่ครับผม พิกัดก็นิมิตใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันเด้อครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้อง มอเตอร์เวย์หนูครับผม พี่น้องเบิ่งครับผม อุ้ย ด่านนี้พี่น้อง มอเตอร์เวย์ครับผม มอเตอร์เวย์มัน ด่านหนูนาครับผม มอเตอร์เวย์หนูนา มาดักบ่วงครับพี่น้อง นี่บ่าวโซนก็ได้ดักแล้วครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับผม ว่าสิหมานหรือบ่มื้อแลงพี่น้อง งูเหลือมงูหลามพี่น้อง เบิ่งครับผม ของงูหลามพี่น้อง ไอ้หลามไอ้เหลือมพี่น้อง เอ้ย เพิ่นกำลังหากินครับผม เบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ไอ้เหลือมพี่น้อง ไอ้เหลือมไอ้หลามครับผม มันกำลังหากินครับผม เราหากินพ้อกันพี่น้อง เพิ่นก็ไปของทางของเพิ่นครับผม ครับผม งูหลามหรืองูเหลือมเลยพี่น้อง ไอ้เหลือมไอ้หลามครับผม หากินพ้อกันครับผม เพิ่นก็สิค่อยไปของเพิ่นครับผม หากินพ้อกัน ไปหากินคือกันครับผม ไปคือกัน งูเหลือมครับผม คักคักคักพี่น้อง เอ้ย หากินพ้อกัน ไอ้เหลือม คักหลายครับผม ไปไป ทางไปทางมันครับผม ไปต่อครับผม ผมมายามบ่วงนำบ่าวโซนครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับผม พี่น้อง พ้อโตแล้วครับผม นี่ครับผม พ้อโตแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม ได้ตัวแล้วครับผม หนูนาครับพี่น้อง ได้ตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวบ่าวโช่นก็ขออนุญาตบาดคำก่อนเด้อพี่น้อง ทำการปลดก่อนครับ
พี่น้อง พ้อโตเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง
ได้ตัว ได้ตัวแล้วพี่น้อง อื้อ ฮอดแล้วพี่น้อง หนูนาครับผม หนูนาพี่น้อง ได้ตัวแล้วครับผม แต้มหนึ่งครับพี่น้อง แล้วบ่าวโช่นก็สิขออนุญาตเก็บแต้มก่อนครับผม
ครับผมพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง อีกแต้มของบ่าวโช่นครับผม นี่พี่น้อง
หนูนาครับผม แต้มของบ่าวโช่นครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้อง หนูนาครับผม ใส่งามๆเลย แต้มของบ่าวโช่นครับผม เดี๋ยวบ่าวโช่นขออนุญาตทำการปลดหนูก่อนพี่น้อง
ต่อครับผมพี่น้อง อ้าวพี่น้อง ได้อีกแต้มแล้วครับผม เบิ่งครับผม นี่ครับผมพี่น้อง
โอ้ ได้ตัวแล้วครับผม นี่ครับผม อีกแต้มของบ่าวโช่นครับพี่น้อง หนูนาครับผม ไปไปไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม
สิหมานอีกหรือบ่ ผลงานบ่าวโช่นมื้อนี้ครับผม หนูนาครับพี่น้อง คักคักคักครับผม ลนแล้วเรียบร้อย เผาแล้วเรียบร้อยครับผม เอ้ย คักหลายครับผม ผลงาน บ่าวโช่นขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel เนาะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ